มะม่วง
ได้เลย เผ็ดน้อยเปรี้ยวหวานหรือเปล่าหนู
ครับ
โอเค
กินน้ำยำแล้วเนี่ย
สั่งน้ำยัง
เอาพริกลงอีกสักทีหนึ่งแล้วก็มะม่วงลงอีกทีหนึ่งต่อได้อีก ที่ผมกินจะหมดแล้วแป๊บเดียวมะม่วง
เผ็ดน้อยเปรี้ยวหวานนางลม
อร่อยมากเลยอ่ะ กินไม่หยุดเลยตรงนี้
หมดเลย ติดใจแล้วสิ
ห้าโมงแหละ สองแก้วพอ
ไม่หนาก็ไม่ได้ใส่แบบ
สองคนจะกิน
นี่นี่
รสนะ
ตัวนี้สุดสำคัญตัวนี้ เยี่ยม สูตรน้ำยำนะฮะ สูตรลับเฉพาะ มะม่วงกินกับมะม่วงนี่สุดยอด
คือร้านนี้มีเส้นสุกก็จะมี กุ้งสุกมีหมูยอ แล้วอะไร ข้าวโพด
หมึกสายค่ะจะสุก
หมึกสายกุ้งสด
ใช่มีหมึกสายมีหอยนางรมด้วย
สีดำ
อ๋อผสมกันเลยเหรอ
ค่ะ
สองหอย
ครับผม
ยำสองหอย
ร้านแบบ ดู
ใส่ด้วยใส่ถุง ใส่ถุง เดี๋ยวแวะเข้าไปเอาของ
ใส่กุ้งใส่กุ้งสดด้วย ใส่กุ้งสดด้วย
เพิ่มกุ้งสดด้วย
สามอย่างเลย
ไม่บอกตอนเขาทำเสร็จเลย
ใส่ไปเลย
อะไรร้อยห้าสิบเองไม่สองร้อยหรอก
อันนี้เผ็ดน้อย
ร้อยห้าสิบเองใช่เผ็ดน้อยเปรี้ยวหวาน
เผ็ดน้อยเปรี้ยวหวาน
อร่อยเลย
มันไม่ดับรถเปลืองน้ำมันเวอร์ มันไม่ดับรถละ
เปรี้ยวเลยครับ
พอพูดไป
รู้
ด่า
ร้อยห้าสิบบาท
ยังอร่อยอยู่นะ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับร้าน ยำมะม่วงร้อยล้านนะฮะสุขุมวิทสี่สิบเอ็ด
หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่ทับหนึ่งนะฮะ <laughs> เริ่มอยู่เรื่อยเลย หกสิบสี่ทับหนึ่งนะครับมาอุดหนุนเธอได้นะครับ ขายกันตรงนี้ตรงนี้นะฮะข้างคอนโดเดอะเนสนะครับ ทุกวันนะฮะจนกว่าหรือเอ่อวันฝนฝนจะตกนะบางทีอาจจะไม่เจอนะฮะ
ได้ค่ะ
ถ้าส่วนใหญ่จะเปิดนะฮะสวัสดีครับ
ทิ้งขยะไว้ตรงไหนกัน
มามาเลยค่ะเดี๋ยวหนูทิ้งตรงนี้
หรือยำให้เสร็จก่อนเลย
หัวช้อนส้อมได้ไหม
นี่ครับ สุดยอดนะฮะวันนี้นะครับ ก็จบกันคลิปกับคลิปนี้นะฮะหอยนางรมแล้วก็
จะพูดกูกินแล้วแม่งชอบติดปากติดหูอยู่เลย
ชุด เครื่องยำนะฮะ
ทุกคลิปไปดูย้อนหลังได้เลย
สวัสดีครับ นี่เมนูอะไรเอ่ย
ยำกุ้งสดค่ะ
ยำกุ้งสดให้ชันชัยทานนะฮะชิมโชว์หน้าร้านในวันนี้นะ ดูซิว่าร้าน ยำมะม่วงร้อยล้านจะ
แล้วหนูก็จะใส่แซลมอนให้พี่ชัยลองทานนะ
เผ็ดแซ่บ แค่ไหน โอ้ยสองอย่างเลยเป็นไง เดี๋ยวเก็บตังค์กับชันชัยด้วยนะ นี่ครับ
ชุดนี้ร้อยสี่สิบนะพี่นะ
ร้อยสี่สิบเลยนะถึงก็ถึงก็ยากจนเลยนะ <laughs> มีตังค์จ่ายเปล่า
ไอ้คนในที่ไหนคนแถวนี้ก็มีแต่คนรวยทั้งนั้นไอ้ปีน่ะของอร่อยของดีมันก็ต้องแพงพี่
นี่แบบนี้แหละ อุ้ยใส่มะม่วงนิดเดียวเออนี่แหละ
อืม
เป็นเนื้อเนื้อเขาชอบเนื้อเนื้อ
เห็นกิน แม่ค้าก็จะมือหนักแล้วก็จะให้ลูกค้ามะม่วงเยอะ
อืม
อ่า
อ่านี่ใส่จานเลยใช่ เราถือกล้องให้มาคุณกิน
อ๋อ
นี่ ปกติราคานี่ร้อยสี่สิบเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
สองอย่างเท่าไหร่
ร้อยแปด
ก็อ๋อถ้าสองอย่างร้อยสี่สิบแต่อันนี้คือแซลมอนมันไม่ถึงถุง
ร้อยสี่สิบ
อ๋อ
หนึ่ง
แล้วมามาถึงถุงหนึ่ง
โอ้ดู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 เผ็ด เผ็ดกลาง
อ่า
แต่แต่ฉันว่าเห็น
ก็มีช้อนให้ด้วยนะนี
อืม พ่ริก พริกในถ้วยกับพริกในกะละมังมันสีเหมือนกันแล้วมันเหมือนมันเท่ากันเลยนะมันจะได้เผ็ดกลางไหมเนี่ย
เขา เขาใส่ถั่วด้วย เหงื่อซัดแน่
โอ้โหเนี่ยไปอยู่ที่บรรยากาศร้านยำมะม่วงร้อยร้านนะ
ร้อยล้าน
ของน้อง
นี่มาดูกัน อุ้ยแซลมอนแซลมอนปลากรอบกุ้งสด อืม ขอกินกุ้งหน่อยได้ป่ะ อันนี้ของจันชัยนะเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้กินเลย ดูนี่ดูนี่ดูเนื้อก่อน สดสดโอ้โหนี่ใส่น้ำด้วยนะ โอ้ย
สั่งบ่ สั่งไหม
อืมอันใช่ อร่อยไม่เหมือนเจ้าไหนเลย
เหรอ
อืม
มีหน้าเขาขายเป็นชายราคาไม่ได้เลย
อื ม แล้วคุณกินคุณก็จะรู้
เออวางวางพอละกินคำเดียวพอ
ไม่เหมือนเจ้าอื่นนะ
กินคำเดียวพอ
อืมกินหน่อยดิ
เฮ้ยเป็นไปได้วันนี้พี่โจกินยำ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
อร่อยอ่ะ
โอ้โห
อืม
อูตาตื่นเลยเหรอ
อืม อร่อยมาก
ต้องสั่งใหม่นะเนี่ย
อืมไม่ไม่ไม่ต้องสั่ง
อืม กินกินกิน
อืม
โอ้โหนี่
เยี่ยม อันนี้ราคา
รสเล่าให้หน่อยว่ารสชาติมันเป็นยังไง
ร้อยสี่สิบบาท
เล่านิดนึง
เปรี้ยวหวานเผ็ด แล้วก็กลมกลมกล่อม
เปรี้ยวหวานเผ็ด กลมกล่อม
ร้านนี้เขาไม่ใส่ชูรสนะ
ขนาดไม่ใส่ชูรสเนาะ
อ่า แล้วเขาจะปรุงหน่อยน้ำน้ำน้ำยำอ่ะ
นี่ เนี่ยเนี่ยเขาก็ยังยำไปเรื่อยๆนะลูกค้าโทรมาสั่งบ้างลูกค้าจอด
อืม อืม
รอคิวซื้อบ้างนะวันนี้เรามาวันเข้าพรรษาเนี่ย
อืม
เอ่อคนก็ยังมาซื้อเยอะนะ
ใช่เป็นลูกค้าประจำ
เนอะจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นวัน
อืม
ค่ะ ทานอะไรคะ ได้เลยค่ะ
เออนี่เพิ่มไฟให้หน่อยสีจะได้ขาวขึ้นมาหน่อย <laughs> นี่ครับพี่ออสนะไม่ใช่พี่แอดนะฮะพี่ออสคาราบาว
พูดงี้โกรธเลย
<laughs>
รู้นะพูดถึงอะไร
ไม่ก็สีสันไม่ได้อาหารจะได้สดขึ้นมาเด่นขึ้นมานี่ครับ น่ากินมาก ร้านนี้ก็ทุบให้ด้วยนะทุบกล้ามทุบกล้ามนะ เนื้อเนื้อเอาไหมฮะ เนื้อเอานะ <laughs> เนื้อเอาไว้นะเนื้อเอาไว้
สักครู่นะคะ
สักครู่นะจ๊ะ ได้ทุกคนจ้ะ แม่ค้าเร่งให้อยู่นะจ๊ะ แซลมอนมีอีกวะเนี่ย
มีแค่นี้แหละค่ะ
อ่าโอ้ร้านนี้เขาขายแบบหมดแล้วหมดเลยจริงๆ หรือว่า กลัวไม่ได้กลับบ้านหรือยังไงไม่ทราบ <laughs> หมดแล้วหมดเลยนะ นี่ นี่อ่าสั่งสั่งหน่อยหมูยอ
ร้อยสี่สิบ
สั่งหน่อยครับหมูยอสั่งหน่อย อ่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทอนตังเองแล้วเหรอ
อืมหนูหนูไม่ได้ทอน
ไม่ลูกค้าไม่ไม่ได้มามาหยอดเหมือนเดิม
หนู แล้วแล้วแล้วแต่
อ๋อ
จริงๆก็ทอนตังเองแหละมาฝั่งนี้กัน
ด้านนี้เลยจ้า โอ้ปูม้าเท่าไหร่นะหนึ่งร้อย
ค่ะหนึ่งร้อย
one hundred บาท one hundred บาท ส่วนใหญ่จะเน้นมะม่วงนะร้านนี้ ยำมะม่วงปูม้าร้อยล้าน
นี่ไง
ยำมะม่วงร้อยล้าน อันนี้เมนูอะไรครับ
ข้าวโพดมะม่วงเผ็ดน้อยค่ะ
โคตรม่วงเผ็ดน้อย โคตรม่วงประกอบนี่สี่สิบบาทนะ
ห้าสิบห้าสิบขึ้นมาแล้ว
อ๋อห้าสิบบาทนะฮะมะม่วงประกอบ
คุณน้าคะข้าวโพดมะม่วงประกอบหนูขึ้นเป็นห้าสิบบาทแล้วนะคะ
ครับ
หนูแจ้งไว้
ของขึ้นนะฮะของขึ้น
ขอบพระคุณค่ะ
ขึ้นมาแค่สิบบาทเองนะ
สิบบาทก็เกินพอแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ จะ ตัวไหนคะ
ปูม้า ตัวที่สอง
โอเคได้เลยค่ะคุณพี่ขา เปรี้ยวหวานเหมือนเดิมไหมคะ
แต่ที่ก่อนแต่ถ้าจองตอนนี้เราลดราคา
ส่วนต่างพี่โจจ่ายให้
<laughs> แต่เดี๋ยวก่อนถ้าท่านเลือกตัวนี้เรามีโปรโมชั่น
แต่หนูก็ให้เยอะกว่าเดิมหน่อย
ผมงดงดงามขึ้นนะเดี๋ยวนี้
อือหือมีกิ๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ได้มาคุมทุกวันนะดิ
น่า
ไม่ได้มาคุมทุกวันนะดิ
ไม่แต่เขาเขาสวยประจำร้านเขา
เนาะ
นะ
เกี่ยวกับที่หน้าหายด้วยมั้งเนาะแต่ก่อนหน้ามันยังเป็นน้ำตาล ไม่ไม่ มันไปใช่ไหม เออ ใช่ อ๋อค่ะของ
อันนี้คือราคานะฮะยำข้าวโพดมะกอกสี่สิบห้าสิบ ข้าวโพดมะม่วงห้าสิบ หอยนางรมเจ็ดสิบ
อ๋อเนี่ยเขาสั่งเยอะ
หมูยอเจ็ดสิบ ช่วงนี้ขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะใช่ไหม ไม่ได้ออกงานอีเวนต์ไหน
ไม่ได้ออกงานนะมีงานอีเวนต์ด้วยเหรอ
<laughs> ไม่มีหนูก็พูดให้เวอร์ไปอย่างนั้นแหละ
<laughs> อ๋อนึกว่ามีงานแสดงโชว์ตัวอะไรอย่างงี้
<laughs> ไม่มีไม่มี
มีหยุดวันลอยกระทงวันเดียว
ลอยกระทงนะ
ใช่
<laughs> แล้วแล้วได้ข่าวจะไปเปิดแฟรนไชส์ที่ไหนครับ
บางนานอก
เออตอนนี้ พัฒนาการหลานกำลังกำลังดูที่อยู่
เหรอ กำลังดูที่อยู่พัฒนาการนะ
ใช่ใช่ คุณพี่เผ็ดกลางเปรี้ยวหวานนะคะข้าวโพดมะม่วงไหม
เป็น แฟรนไชส์แรกเลยนะ
อ่าได้ เป็นค่ะแล้วส่งน้ำยำให้ค่ะ
เป็นแฟรนไชส์แรกเลยนะ
โอ้เป็นไทย
มีกี่สาขาแล้ว
ที่สามแล้วค่ะ
สามแล้วเหรอ
สามสาขาสองอยู่ชัยนาทอันนี้สาขาสาม
อ๋อ คือเราส่งน้ำยำตัวนี้เหรอ
ใช่ค่ะเราเราเราจะคุมน้ำยำด้วยตัวเองเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะคุมยากตัวเนี้ย
อ๋อส่ง เหรอ
ไฟอ่อนไปก็ไม่ได้ไฟแรงไปก็ไหม้
อืมก็ส่งให้
ใช่ค่ะ
แฟรนไชส์นะฮะ
คือรสชาติมันจะได้แบบใกล้เคียงกัน
อือฮึ
มันไม่ได้เหมือนเป๊ะแต่คือก็ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี
ครับ ก็จะมีขายแฟรนไชส์แบบสองแบบนะก็มีแบบ ขายตายตัวเลยก็มีนะขายขาย
ขายสู้
ขายสูตรไปเลยก็มี อ่าสี่หมื่นเท่าไหร่นะ
ที่หนึ่ง
สี่หมื่นห้าเนี่ยแต่ว่าเขาบอกว่าขายสูตรแล้วให้ให้ใช้แบรนด์ของคุณเองนะไม่ได้ให้ใช้แบรนด์ของ
ใช่ค่ะ
ร้านยำมะม่วงร้อยล้านนะฮะ นะครับ สี่หมื่นห้าเท่านั้นนะฮะสร้างงานสร้างอาชีพได้นะฮะ แต่ว่าถ้าต้องการ อ่า แฟรนไชส์แบบว่าส่งน้ำยำให้เนี่ยคือเราควบคุมดูแลอยู่เนี่ย ก็หมื่นห้านะฮะแต่ว่าต้องสั่งของ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ต้องสั่งของพวกนี้กับเราด้วยไหมจำเป็นไหม
ถ้าเกิดไม่จำเป็นค่ะถ้าเกิดว่าตัวไหนไม่มีเราสามารถหาให้ได้ค่ะ
ไม่จำเป็นนะ อ๋อถ้าตรงไหนไม่มีหาเราหาให้ได้เนาะ
ใช่
ครับ
อย่างมะม่วงไม่มีประกอบไม่มีถั่วอะไรขาดอย่างเงี้ยเราหาให้ได้ค่ะ
ก็โทรมา อ๋อ ครับ นี่ฮะขายจะมีแฟรนไชส์นะเก่งมากเลย เมื่อก่อนไม่มีอะไรนะตอนนี้มีแฟรนไชส์แล้ว
ตอนนี้ก็ยังไม่มี
<laughs> นี่แฟรนไชส์ ดีแล้ว นี่ขาประจำเลยนะที่มาสั่งนี้นะ
ขาประจำค่ะ
ครับเป็นหลายรอบแล้ว ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าคอนโดเดอะเนสนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คนคนตามรีวิวมาบ้างไหม
เยอะค่ะเยอะเยอะใช่ใช่
อ๋อมีอยู่เนาะอ๋อครับ
คุณพี่ขาวันนี้ร้อยห้าสิบบาทไซส์สี่ตัวโลค่ะโอเคจ่ายตังค์กับเจ้าของร้านนี่เลยค่ะ
อันนี้ลูกจ้างเหรอ
อ๋อใช่ค่ะเป็นลูกจ้าง
<laughs> อ๋อเจ้าของร้านอยู่ด้านนี้โอ้ยเนาะ โอ้เน้นเน้นล้นล้นล้นเลยล้นเลย ล้นแล้วล้นแล้ว นี่
ไอเชน่าเชน่าก็พูดลาวได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวเราก็ ไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวเราเข้ามาถามเรื่องเรื่องแฟรนไชส์นะเดี๋ยว ถ่ายไปสักครู่ก่อนนะฮะมาดูกันยำไปก่อนนะ
คุณพี่วันนี้กี่ถุงคะ
เฮ้กี่ถุงคะ
โอ้ขาประจำเขาเยอะอ่ะ
เยอะนี่ขนาดกลับบ้านเข้าพรรษาไปเยอะแล้วนะ
เออนี่ขนาดเข้าช่วงเรามาถ่ายช่วงเข้าพรรษาเนาะ
เป็นไงเมื่อวานแซลมอนสองถุงหมดไหมคะ
โหก็มีปลาแซลมอนด้วย
ใช่ค่ะ
ใส่ใส่ม่วงเยอะ
อ๋อ แซลมอนสตาร์ทเท่าไหร่ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งค่ะ
เออ
หนึ่งร้อยบาท
เมื่อวานจัดไปสองถุงเลยเนาะ
อืม ช่วงนี้ร้านอาหารญี่ปุ่นไม่ได้กินเงินเรานะเรามากินเป็นมะม่วงปลาหวานปลาแซลมอน
อืม
ปลาแซลมอนแล้วก็ปลาหมึก
ปลาหมึกแซลมอนกี่ถุงกี่ถุงจะพอแล้ว อีกก่อน
สนใจแฟรนไชส์โทรศูนย์หกสองสามหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์สามแปดนะเนี่ย ขายเป็นชายด้วยนะฮะไม่แพงนะฮะหมื่นกว่าบาทนะ
เสร็จแล้วนะครับ
แต่ถ้าขายสูตรตายตัวเลยก็ประมาณสี่หมื่นนะ สี่หมื่นกว่าบาทนะฮะขายสูตรตายตัวเลย
ฮะ
แต่ว่าให้ใช้ชื่อแบรนด์ของตัวเองนะฮะเขาจะให้สูตรหมดเลยนะ นะครับ
ก็มากันเยอะนะ
โอ้ขอโทษขอโทษให้อภัยน้อง
ลูกค้าก็มากันเรื่อยๆพี่โจเนาะ
ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมหนูเห็นแซลมอนสองถุง ใช่ ให้อภัยน้องนะ หนูยังไม่เห็นเลย อ่ะค่ะ
เราก็นึกว่าแครอท ที่ไหนได้เป็นปลาแซลมอนอยู่ข้างหน้า เพราะสีมันส้มๆเนาะ เออใส่น้ำแข็งไว้
แซลมอนหอยแครงปลาหมึกใช่ไหมคะคุณพี่ ร้อยแปดสิบค่ะ
อืมอันนี้คือรวม
สามอย่าง
สามอย่างค่ะ
สามอย่างรวมชุดเดียวกันร้อย
ค่ะ
แซลมอนหอยแครง
แปดสิบบาทอืม
ค่ะ
ปลาหมึก
มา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 ดูของอร่อยของอร่อย
ได้เลยเบอร์เดิมเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
นี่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 แซลมอนโอ้เขาทำเป็นถุงมาแล้ว
อ๋อทำเป็นถุงมาแล้ว
ช่างช่างกิโล
ชั่งมาแล้ว
ช่างโล
ค่ะ
เนื้อแดงมากเลยเนาะ
โอ้เป็นชิ้นใหญ่ๆเลยอ่ะ โน่นโน่นโน่นแล้วตรงนู้นก็
เนื้อแดง เนื้อแดง
คุณพี่นี่ทำทานสามวันติด
โอ้โห
อ๋อน่ากินอ่ะ
มีปลาหมึก ปลาหมึกสายแล้ว
น้องปอนนี่
ค่ะหอยแครง
ก็ หอยแครงโอ้นี่ดูดูดูหอยแครง
คัดสรรเมนูแบบ
โอ
หอยแครงก็น่ากิน
้ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
แซลมอน
ใส่ข้าวโพดมะม่วงด้วย
ข้าวโพดอย่างเดียวค่ะ
ข้าวโพดอย่างเดียว
ค่ะไม่ทานผักมีกลิ่น
อืม นี่ครับ
เรียบร้อย โอเค
นี่ได้กันแซ่บๆไปแล้วนะครับร้อยแปดสิบบาท มีแซลมอน